ผมท่านผู้ชม <laughs> นักร้องเฮามื้อนี้บอกว่าบ่ค่อยสบายครับผม อีกอย่างเพิ่นจะเดินทางเข้าไปกรุงเทพอยู่อีกบ่บ่กี่มื้อนี่ละอีกบ่บ่ฮู้จักคือกันแต่บ่เที่ยงบ่ฮู้จักว่าจะเป็นวันที่เท่าใดเนาะครูบาอาจารย์จะพาไปประกวดอยู่ก็เลยขอครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้ขอเก็บเสียงไว้ เก็บเสียงเนี่ยก็พอดีมาจังหวะที่ว่าน้องเป็นบ่สบายนํเป็นไข้ก็เลยบ่ได้ฟังเพลงเนาะมื้อนี้เนาะพอเที่ยงให้ให้ห้องเกินให้ให้ให้พอเที่ยงฟังหน่อยนึงนั่นละคนขี้ก็ยังตั้งคือเก่า <laughs> แต่ว่าเฮามาเอาตัวเลขครับผมท่านผู้ชมโอ้ยงวดนั้นเขางวดก่อนก่อนงวดนี้เนาะก่อนงวดที่ผ่านมาหนึ่งหันครับผมที่น้องฝันว่าได้ขี่สร้างไปเมืองโบราณนั่นเข้าบนเข้าล่างดีๆเด้ครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นให้มาเก้าสามห้าแม่นบ่น้องแม่นบ่น้องวุ้นเส้นหรือห้าสามเก้าอีหยังบ่หรือสามเก้าห้า
ห้าเก้าสามจ้ะ
ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามครับผม ห้าเก้าสามพอเที่ยงก็บอกอยู่แล้วว่าเลข เลขอันเลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดหมุนหัวลงนี่ถือทั้งล่างทั้งบนครับผม แต่งวดที่ผ่านมานี่หลุด หลุดสัมผัสกันทั้งโทรศัพท์หลุดไปเลยครับผมเพิ่นบ่มักให้สัมผัสทั้งโทรศัพท์เพิ่นว่าเอาตัวเป็นๆนี่แล้วมันจะเข่าเพิ่นว่า <laughs> งวดนี้เอามาละครับผมเนาะน้องพอดีน้องอยู่พอดีครับผม เนี่ยตามจริงเขาเจ้าไปทัศนศึกษาแม่นบ่ลูกมื้อนี้ หนูเขาบ่ได้ไปนำเพิ่น
บ่ได้ไปทัศนศึกษาเลยจ้ะ
เอาเพิ่นไปหยังซั่นที่ว่า น้องน้ำฝนเพิ่น
สุพรรณนิมิตเพิ่นพาไปโขงเจียมจ้ะ
อ๋อแต่ว่าน้องวุ้นเส้นบ่ไป
ค่ะ
เป็นห่วงแม่ <laughs> หาเก็บเห็ดซอยแม่ <laughs> เอาเอาความฝันล่ะครับผมงวดนี้เนาะประจำของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดไปฟังน้ำกันว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด ฝันว่าจังไดน้องวุ้นเส้น
ฝันว่าไปตัดกล้วยกับแม่อยู่ข้างห้องน้ำจ้ะ มันเป็นเครือ หนูฝันแล้วที่ตานี้หนูตัดลงมา กล้วยหั้นมันมีหน่วยหนึ่งมันใหญ่กว่าหมู่ แล้วหนูก็เบิ่งนะจ้ะ มันมีเลขเป็นรอยคือคนขีดน่ะจ้ะ อยู่ในโตกล้วย
ในหน่วยกล้วย
จ้ะ
อืมหน่วยใหญ่ๆก็มูหน่วยเดียวนั่น
แม่นจ้ะ
อืม
มีรอยคือคนขีดเป็นเลขนะจ้ะ
อ๋อคือเขาเจ้าเขียนไว้นี่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอันนี้อยู่ในความฝันนะครับท่านผู้ชมบ่แม่นความจริงอันนี้ความฝันเพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้เนาะ
ค่ะ เลขหั้นมันเป็น เลขหยังวะ เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
จ้ะ ในความฝันหนูแนมเห็นบ่เจ็ดหนึ่งศูนย์ก็เจ็ดหนึ่งหก เพราะว่าหนูเห็นมันบ่ค่อยคือกันปานใดหั้นนะจ้ะ
มันเป็นอย่างไรลูกคือว่ามันบ่คือกันเลขหกกับเลขศูนย์มันก็สิต่างกันอยู่เด้
บ่จ้ะ เลขศูนย์น่ะ มันมีขีดขึ้นมานำหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อมันสิว่าเลขหกเต็มๆมันก็บ่ยาวแม่นจังสิเป็นบ่หางมัน มันก็คล้ายๆเลขศูนย์เพราะว่ามันแต่ว่าก็ขีดขึ้นไปหน่อยนึง
จ้ะ
ก็เลยคิดว่าบ่น่าจะคันบ่เป็นเลขหกก็ต้องเป็นเลขศูนย์บ่เป็นเลขศูนย์ก็ต้องเป็นเลขหก
จ้ะ
เจ็ด หนึ่ง เนี่ยก็
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหก
ค่ะ
อื มเนี่ยมาเข้ากันเห็นเลยกับเลขหน้าบรรจงเนาะ <laughs> เอาอีหลีเด้เข้ากันก็เลขหน้าบรรจงนี่นี่เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหกอืมพอน้องว่าหางมันขันมันยาวเลยก็สิเบิ่งง่ายอยู่มันก็อาจจะเป็นเลขหกอยู่แต่ว่านี่มันปัดขึ้นบ่หลายคันสิว่าเป็นเลขศูนย์มันมีหางขึ้นก็เลยต้องเอากันไว้ครับผมท่านผู้ชมอ๋อแล้วว่าจังไหนอีกเอาเอาอีกลูกเว้าอีก
จ้ะหนูก็บ่ได้คิดหยังดอกหนูก็เลยย่างไปบอกแม่นะจ้ะว่า แม่ อันนี้อิหยังนี่เจ้าบ่มาเขียนไว้นะหนูก็ว่าจั่งซี้หนูนึกว่าเลาตั๋วหนูแล้วที่ตานี่เลาก็บอกว่าบ่แม่นเพิ่นให้โชคบ่เลาว่า
ในความฝันนั่น
แม่นจ้ะ
อืม
บัดนี้หนูก็ตื่นเพราะหนูปวดแข้ว
อืมหนูปวดฟัน <laughs> หนูปวดฟันครับผมเนาะอืมก็เลยเตือนก็เลยคิดว่าจังไดก็ต้องเป็นหก
ค่ะ หนูว่าบ่เป็นเลขศูนย์ก็เป็นเลขหกจ้ะ
อิหยังก็ อืมเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์แต่ว่าเราก็ต้องเอาไว้ทั้งสองตัวเนาะลูกเนาะต้องเอาไว้ทั้งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์เพราะว่ามีหางนำคันสิว่าเลขศูนย์เลยมันก็มีหางขึ้นคันสิว่าเลขหกเลยโอ้คันสิว่าเลขเออคันสิว่าเลขศูนย์เลยมันก็มีหางขึ้นเป็นเลขหกคันสิว่าเลขหกมันก็กลมๆขึ้นอีกโอ้ยจังไดล่ะพอเที่ยงก็บอกไปบอกมาสับสนเองล่ะครับผมท่านผู้ชมทั้งที่เอาแน่ๆก็คือเจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งหกเนาะครับผมเนาะบ่แน่เด้ครับผมในความฝันก็เคยฝันละครั้งหนึ่งไปเมืองโบราณนั่นโอ้ยเขาบอกรหัสเลขเขาทั้งบนทั้งล่างแตกบนแตกล่างงวดนี่อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขน้ำน้องวุ้นเส้นครับยกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไปเบิ่งเดี๋ยวถ่าเบิ่งแอดมินเขากำลังเขียนอยู่พุ่น <laughs> ผู้ชมตัวเลขของน้องวุ้นเส้นประจำของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดนะครับผมเนาะพอเที่ยงก็จะย้ำอยู่ตลอดเด้อครับผมท่านผู้ชมว่าให้แค่เป็นแนวทางน้องมีความฝันพอเที่ยงก็จะนำเสนอบอกพี่บอกน้องครับผมถ้าน้องไม่มีความฝันมันฮักก็บ่ได้เนาะครับผมเนาะแต่ว่านี่น้องว่าน้องฝันแล้วก็เลยไปฝากพี่ตอนน้องครับผมเจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งหกถ้าว่าจะเป็นเลขศูนย์ก็มีหางขึ้นจังซี่นะครับผมท่านผู้ชมถ้าว่ามันจะเป็นเลขหกเลยมันปัญหามันบ่ยาวก็คิดว่าเออมันจะเป็นเลขศูนย์บ่ก็เลยกันไว้ให้พี่ให้น้องครับผมเจ็ดหนึ่งศูนย์หรือว่าเจ็ดหนึ่งหกไผมักตัวใดก็ลองพิจารณาเอาเองครับผมแม่นซื้อไว้ทั้งสองชุดมันมันก็บ่หลายดอกครับผมท่านผู้ชมเนาะซื้อสามตัวนี่แต่ว่าถ้าว่าน้องให้น้องวุ้นเส้นคิดว่าระหว่างเจ็ดหนึ่งศูนย์กับเจ็ดหนึ่งหกนี่มันน่าจะเป็นตัวใดหลายกว่ากัน
หนูว่าสิเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์นะจ๊ะเพราะว่าเลขศูนย์มันชัดกว่าเลขหก
มันเห็นแบบว่าชัดเจนแห้งหางมันขึ้นนิดเดียวนึงว่าซะ
แม่นจ้ะ มันก็ขึ้นมาพอครึ่งๆของหางเลขหกนะจ๊ะ
อ๋อน้องถึงว่าน่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ ปีกายออกสองเทื่อผมได้เด้งศูนย์ก็ได้ แม่นบ่ออกออกสองเทื่อหรือออกเทื่อหนึ่งเหรอออกเทื่อหนึ่งเนาะปีกายออกเทื่อหนึ่งแต่ศูนย์ศูนย์ออกสองเทื่อ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมไผมักคอยเอาเนาะครับผมเนาะมักคอยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเพื่อเที่ยงติดตามมาให้เพื่อเป็นแนวทางล่ะครับผมอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานนะครับผมว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์หรือว่าเจ็ดหนึ่งหก ท่านผู้ชมซื้อไว้ขอให้ถือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวจังๆนะครับผมเนาะแต่ว่าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หรือว่าเจ็ดหนึ่งหกขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งด้วยครับผมท่านผู้ชมได้มีเงินมีคำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันครับผมพอเที่ยงจะขออนุญาตว่าน้อยหนึ่งครับเลขหกกับเลขเก้านี่เป็นเลขตัวเดียวกัน <laughs> ตามักชุดนี้ตามักเจ็ดหนึ่งหกนี่ให้ หันหัวขึ้นน้ำแน่เป็นเจ็ดหนึ่งเก้าก็ได้ <laughs> สุดท้ายอีดีวันนี้พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผมเป็นของซอยขาดซอยขาย สีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมแม่เพิ่นบูซ่าไปเห็นว่าขายของดีกลับมาบูซ่าไปให้ลูกอีก ผู้ใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบใจน้องวุ้นเส้นจ้าขอบใจจ้า
ค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา